แปลไทยโดยเพจกีวีมังงะสบายๆฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ ก็เพราะว่า อาสีชอบรุ่นพี่ไงล่ะพูด ฮะ ขอโทษขอโทษนายโอเคปะเนี่ย นายเป็นคนพูดจาบ้าๆเองนะช่วยไม่ได้คิดเอาเองเลยไป นี่ฉันหนีเสือป่าจระเข้หรือเปล่าวะเนี่ย คุณชายฉือเมื่อกี้นายบอกว่าอาสีชอบลูลูเหรอ เธอไม่ต้องไปฟังตานั่นพูดจาไร้สาระเลยนะยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพียก ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ รุ่นพี่เมื่อคืนพี่ก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอนายนะหุบปากไปเลยนะ ฟุบ เมื่อคืนเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะเหรอ เอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ต้องรู้เรื่องหรอกอย่า เฮ้ยแต่บ้านี่มันจะเอาใช่ไหม รุ่นพี่ตอนบ่ายพวกพี่ไม่มีเรียนใช่ไหมป่ะเดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงข้าวเอง นายคิดจะทำบ้าอะไรอีกล่ะ กับข้าวที่โรงอาหารมันไม่อร่อยอะไปเปลี่ยนรสชาติกันดีกว่านะ ตามิงเธอว่าไง ไปสิไปสิคุณชายฉือนายเลี้ยงซีฟู้ดแล้วกันนะลูลูชอบกินอาหารทะเลนะ ไม่มีปัญหานะเดี๋ยวฉันโทรไปจองโต๊ะร้านอาหารทะเลซูฟู่ก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยสุดยอดไปเลยได้ข่าวอาหารทะเลที่ร้านนะนะส่งตรงมาจากทะเลทางใต้เลยนะลูลูเรารีบไปกันเถอะนะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยนี่ฉันรับปากไปแล้วเหรออย่าตามมิงเนี่ยเอาแต่กินจริงๆเลยจู่ๆก็ลากฉันไปเกี่ยวเนี่ยนะ รุ่นพี่ตามิงสั่งตามสบายเลยนะไม่ต้องเกรงใจ พวกเธอสั่งก่อนเลยนะฉันจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ตามิงเธออยากหาแฟนให้รุ่นพี่ไหม อยากสิจะได้มีคนมาปกป้องลูลูไงล่ะ งั้นตามฉันมา รุ่นพี่เดี๋ยวก่อนตามิงปวดท้องนะให้เธอเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ขอตัวเดินครับรุ่นพี่ไปเข้าห้องน้ำผู้ชายก่อนแล้วกันนะ ฮะ ฟุบ <laughs> นายขังลูลูไว้ในห้องน้ำชายเนี่ยนะขังไว้แบบนั้นแล้วจะมีแฟนเลยงั้นเหรอ เธอไม่ต้องรู้หรอกนะแค่เชื่อฉันก็พอแล้วไปกันเถอะพวกเราไปสั่งงานกันก่อนดีกว่าฮะ ในขณะเดียวกันในห้องน้ำชาย ขอโทษค่ะฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เออจืดจังจิ้งออกไปฉันฆ่าในแน่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไหนๆก็เห็นไปแล้วแต่เมื่อกี้ฉันเห็นเธอเบิกตาโพร่งอยู่นะ หน้าแดงขนาดนี้แสดงว่าจะต้องคิดอะไรอยู่ใช่ไหม ฟุบ อย่าคิดจะเข้ามาเด็ดขาดนะรู้จักไหมจระเข้ฟาดหางนะ ฉันไม่รู้จักจระเข้อะไรนั่นหรอกนะฉันรู้แค่ว่า ฉันรู้จักเธอเด้อ ฮะเอ้าปากนะ เธอนี่มันพูดจาไม่เพราะเลยนะ ไอตัวแสบ มาเปิดประตูภายในสามวินาทีเดี๋ยวนี้ไม่งั้นนายโดนหนักแน่ ไอ้ยาสีมาอยู่ในห้องน้ำนี้ได้ยังไงเนี่ยบังเอิญจังเลยนะ เอ้ย <laughs> บังเอิญงั้นเหรอโอ้ยเจ็บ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  ลูลูอาหารทะเลที่นี่เด็ดจริงๆนะได้ข่าวว่าตรงๆมาจากเมืองใต้เลยแหละเอาขึ้นมาจากท่าแล้วก็ตรงมาที่นี่เลยนะเธอลองชิมดูหน่อยสิ เออเออ ขอเถอะนะก็อย่าพูดเรื่องนั้นขึ้นมาอีกเลยฉันละกลัวก็ปากเปราะซะจริงๆ ฟุบ ไม่ต้องรีบนะรอให้มืดก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ดูให้หนำใจเลยเอ๊ะ ฟ้ามืดแล้วทำไมเหรอครับ ไม่ใช่เรื่องของเด็กครับ คุณคืออาสีของคุณชายฉือเหรอคะงั้นก็ต้องเรียกคุณว่าอาสีเหมือนกันนะสิ ฉันได้ยินคุณชายฉือบอกว่า คุณชอบลูลูกของเราใช่ไหม ฮะ เฉิงชิงบอกงั้นเหรอ อาสีฉันรู้นะคะคุณมีทั้งเงินและอำนาจแต่ในเมื่อคุณชอบลูลูจริงๆคุณต้องดูแลเธอให้ดีๆนะคะรู้ไหม ลูลูเป็นคนไร้เดียงสาไม่มีใครคอยดูแลแล้วก็โดนรังแกมาโดยตลอด นี่ฉันทำอะไรไปเนี่ยที่ทำให้เธอเข้าใจผิดว่าฉันโดนรังแกอย่างนั้นเหรอเนี่ย ใช่แล้วอาสีคะคุณยังไม่ได้แต่งงานใช่ไหมคะ บ้าบอถ้าอาสีก็อยากแต่งงานก็ก็แต่งไปนานแล้วสิจะรอจนอายุสามสิบแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะอีกอย่างนะถ้าก็แต่งงานแล้วฉันจะมานั่งเชียร์แบบนี้ไหมล่ะ อืมก็จริงนะเออเออ ที่ฉันแต่งงานแล้วนะ ฮะอะไรนะ ทำไมล่ะตกใจขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย อ่ะอ่ะอาสะใภ้สีมันไม่ใช่สิรุ่นพี่แต่งงานแล้วจริงเหรอ อืมแต่งมาสองปีแล้วล่ะ อีตาผู้ชายที่มันไม่มีสมองอะเหรอแม้แต่แหวนแต่งงานมันยังไม่ซื้อให้เธอเลยเนี่ยนะผู้ชายแบบนี้เธอจะเอามันลงล่ะ ด่ามาได้เลยจ้ายังไงก็ไม่ได้ด่าฉันนี่นะ ลูลูเธอนี่น่าสงสารจังเลยนะฉันว่าเธออย่าเหอะนะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเธอเองนะ ใช่ใช่ตามิงพูดถูกผู้ชายแบบนั้นอย่าไปเอาเลย ฉันฉันก็อยากหย่าอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าฉันไม่เคยเจอเขาเลยด้วยซ้ำนะสิ ตามิงเธอจะกลับมาอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวฉันไปส่ง ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวฉันจะกลับบ้านนะนายไปส่งลูลูเถอะนะเดี๋ยวฉันนั่งแท็กซี่ไปเอง เฮ้อเรื่องเล็กนะ หยุด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปส่งเธอดีกว่าเดี๋ยวไอสีไปส่งรุ่นพี่แล้วกันนะ ไม่ต้องหรอกฉันกลับเองได้ เธอเป็นเพื่อนของหลานฉัน ก็ให้ฉันไปส่งเธอเธอไม่ต้องกลัวขนาดนั้นหรอกนะเธอก็เหมือนเป็นหลานฉันนั่นแหละเรียกฉันว่าอาสีพอ เฮ้ยฉันเลยอยากจะเรียกลุงต่างหากล่ะ ถ้าไม่อยากเรียกลุงก็เรียกพี่ก็ได้นะ เฮ้ย ถ้าไม่อยากเรียกลุงก็เรียกพี่ก็ได้นะ <laughs> ไปซะ อาซีมัวยืนมองอะไรอยู่ล่ะรีบตามไปสิครับ คุณใจเป่ยเย่ ตามไปครับผม นี่ลูลูเธอไม่ได้มาซื้อรถใช่ไหมครับ เปิดเจอจอดรถตรงนี้แหละ ฉันเอาคันนี้นะคะเดี๋ยวถ่ายวันนี้เลย คุณผู้หญิงคะรถคันนี้รูดเลยค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะจัดให้เดี๋ยวนี้เลยละค่ะ หนึ่งชั่วโมงต่อมา ทำไมยังไม่ออกมาอีกนะ บายบายนะคะ <laughs> เด็กน้อยนี่คิดจะท้าทายฉันกันเหรอดีได้เลยแบบนี้ก็น่าสนใจหน่อย ออกรถกลับบริษัท บ่ายวันอาทิตย์ห้องรับรองฮาวายวน ลูลูมาแล้วเหรอ ฮัลโหล แม่คะหนูพาเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักนี่เป็นเพื่อนที่มหาลัยหนูเองชื่อลูลูค่ะ สวัสดีค่ะคุณน้าหนูชื่อลูซี่ค่ะ ลูซี่ลูกมานั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลูกคุยกับหมิงมิงคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวน้าไปเอาผลไม้มาให้จ้าค่ะรบกวนด้วยนะคะคุณน้า ข่าวดีจ้าผอ.เพิ่งโทรมาบอกว่ามีคนให้เงินทุนเราเพื่อทำโปรเจกต์หนึ่งร้อยล้านนะ จริงเหรอคะไอ้ยานี่มันข่าวใหญ่เลยนะคะเนี่ยคืนนี้เราต้องฉลองกันแล้วล่ะค่ะ ลูซี่ลูกคืนนี้อยู่ฉลองกับพวกเราก่อนนะหมิงมิงไม่ค่อยจะพาเพื่อนมาบ้านเท่าไหร่ถือว่าฉลองพร้อมกันเลยเนอะ อย่างงั้นรบกวนด้วยนะคะคุณลุงคุณน้า